ทำไมไคล์ วอล์คเกอร์ถึงยอมจ่ายเงิน สอง ล้านเพื่อหมาตัวเดียว สวัสดีครับ Welcome to บอลลูกกลมๆ Channel อี พี นี้จะเป็นคลิปแรกของเรา ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะ ทำไมไคล์ วอล์คเกอร์ถึงยอมจ่ายเงิน สอง ล้านเพื่อหมาตัวเดียว อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ ว่านักบอลซูเปอร์สตาร์เนี่ยมีรายได้สูงมากๆ มันก็เลยมีความเสี่ยงสูงที่หัวขโมยเนี่ยจะเลือกพวกเขาเป็นเป้าหมายหลัก ซึ่งนักฟุตบอลหลายคนเนี่ยก็เคยโดนหัวขโมยเยี่ยมบ้านมาละ เช่นเดเล่อาลี่ ชานเฟนตองเกน และคนล่าสุดอย่างริยาดมาเลสซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทีมของไคล์ วอล์คเกอร์ ก็เคยโดนหัวขโมยแวะเยี่ยวมาละ ยิ่งกรณีของริยาดมาเลสเนี่ยหนักเลย โดนขโมยทรัพย์สินไปกว่า ห้าหมื่น ปอนด์หรือราวๆ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท เรียกได้ว่าขโมยทีเดียวแม่งรวยทั้งชาติ มันก็ไม่แปลกใช่ไหมฮะ ที่ไคล์ วอล์คเกอร์จะหาวิธีปกป้องครอบครัวและทรัพย์สินของเขา ซึ่งวิธีที่เขาเลือกคือการซื้อหมามาเฝ้าบ้าน หลายคนอาจจะคิดว่าใครๆก็ทำกัน เพียงแค่ซื้อหมามาเฝ้าบ้าน มันแปลกตรงไหนวะ แต่มันไม่ใช่แค่นั้นดิเพื่อนๆ เราไปดูกันครับว่าน้องหมาที่พี่ไคล์ วอล์คเกอร์ซื้อในราคา สอง ล้านบาทเนี่ย มันมีความแตกต่างจากหมาเลี้ยงธรรมดายังไงกัน น้องหมาที่พี่ไคล์ซื้อมามีชื่อว่าอพอลโล มันคือหมาพันธุ์โดเบอร์แมนที่ฉลาดมากๆ มันได้รับการฝึกพิเศษจากบริษัทเชฟเปอร์วันไนเค เป็นบริษัทรักษาความปลอดภัยที่เหล่านักเตะคนดังเคยใช้บริการมาหลายคน เช่น ปอป็อกบา มาคัส แรชฟอร์ด ราฮิม สเตอร์ลิง เป็นต้น ยังมีอีกหลายคนนะครับที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อ ถ้าสังเกตจากรายชื่อที่ผมพูดไปเนี่ย ส่วนมากพวกเขาจะอยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์หมดเลยนะ ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นพื้นที่ที่อันตรายมากๆ ความเสี่ยงสูงจัดๆที่อาจจะเกิดเหตุการณ์โจรกรรมเกิดขึ้น อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ เพื่อนๆ คิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้ โดยเจ้าอพอลโลที่พี่ไคซื้อมาเนี่ย สามารถช่วยรักษาความปลอดภัยได้เป็นอย่างดี เพราะเป็นหมาที่มีความฉลาดกล้าหาญ เป็นสุนัขยอดฮิตของทางตำรวจและทหารอีกด้วย เจ้าอพอลโลได้รับการฝึกฝนให้ตอบสนองต่อคำพูดบางอย่างที่รู้กันเฉพาะคนในครอบครัวเท่านั้น หน้าที่หลักของมันคือการเฝ้าประตูหน้าบ้านและตรวจตาบริเวณรอบๆบ้าน โดยหมาพันธุ์โดเบอร์แมนเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากประเทศเยอรมัน สมัยก่อนถูกใช้ในการศึกสงครามมันแข็งแรงมากๆเลยนะฮะ ก็ไม่แปลกใช่ไหมฮะ ที่ผู้คนนิยมใช้รักษาความปลอดภัยกัน การมีเจ้าอพอลโลอยู่ในบ้านเนี่ยเหมือนกับว่าคุณมีบริการประจำบ้านเลยทีเดียว ซึ่งมันตรงกับจุดประสงค์ที่ไคล์ วอล์คเกอร์ต้องการ คือปกป้องคนในบ้านแค่นั้นเอง เพื่อนๆคิดว่าหมาราคา สอง ล้านเนี่ยมันคุ้มค่ากับความสามารถมันหรือเปล่า คอมเมนต์มาได้เด้อ ผมคิดว่าสำหรับคนธรรมดามันก็แพงมากเลยนะ แต่สำหรับซุปตานักบอลเนี่ยเงิน สอง ล้านแป๊บเดียวก็หาได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ